Yes.
โอ้ช็อตแล้วหลบแฟดแม่งอย่างฮา หันมาโคตรช้า
เท่าไหร่นะ
แต่คนเล่นไม่เป็นอะคือกูหันแบบเหมือนเล่นพวงมาลัยอย่างเงี้ย
Yeah, I see.
ไอดีเข้าไม่เข้า
รอสมองหมดแล้ว
โอ้ยระเบิด
โอ้ระเบิด
นะ
เอาเฮ้ยตายเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยมีอีกเหรอ ไอ้
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายตายแล้ว
โอ้ยเอาเอาฝืด
โอ้ยเอ้า ฮะทะลุโดนหัวเราตายโดนโคตรดีเลย ถ้าไม่มีเฟซอยากจะรู้จริงๆว่าว่าจะอยู่ได้ยังไง
เฮ้ย
โอ้โห
ตายแล้ว
เอาตัวว่าเพื่อนเข้าไปแล้วเอาตัวว่ายังบินโดนอีก
เราแหลกเราแหลก
ไปเลย
โอ้ยอะไร
เฮ้ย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 
One more, one more, one more.
โอ้ยยิงเราทีทีตัวหนึ่ง
One more กระลา
เออ
One enemy remaining.
ไป
วะ
เฮ้ย
โอ้โหหลอก โอ้ย
ทีมเรายังไม่ตื่นว่ะ
ตานี้แหละตื่น ตื่น
เอาสี่นี่แหละ อุ้ยหลอกไม่หลอกอย่าโอ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะยิงโดนได้ไง เอาเป็ด
สกายมัน
มีอีก
เฮ้ยมี
อยู่นี่นะ
คนไหนมันเหมือน
สกายอีก
มีสกายมีสกายมีสกาย
ได้ยินเสียงเท้าเลยวะ
มันโยกมากันแล้วเพื่อน
เออเดี๋ยวไอเลสทำอะไรอยู่เว้ย
โรเทตฟักกิ้งรูป
เออน่าจะสองตัวเออ่ะเพราะว่ามีสกายตัวนึง
ไปบีไหม
ไอเอน่าจะอยู่ซีเพื่อน
ไซเฟิร์ดันไปเลยเราเราพารานอยนี่ให้
กายอยู่ดีจริงด้วย
ไป
เชียหลังไป
โอ้ย โอ้มันดูดีอย่างวะฝั่งมันเป็นที่อะไรวะ
ตลาด
โอ้ยเฟส
อะไร
หน้าหน้ากระลาดตัวนั้น เอาเฟส
โอ้ย ปืน โคตรเกลียดเลยว่ะ
เอาเฟสโดนยิงเราดิเราสู้ไง เออเออเฟสโดนเฟสเฟสเฟสโดนมันยิงเราเราสู้ไง อืม โอ้ยมารอยิงสแกนอยู่แล้ว มันมืดเรา
ตัว จัดไป เออ
ไป
แบ็คไซด์แบ็คไซด์
มาแล้ววะ
วันแฟง
ตัวนึง ไอ้คนละคนละเพื่อนตลาดกับ
แฟงแฟงแฟง
เฮ้ยโอ้โห
แบงค์
เฮ้ย
One enemy remaining.
เอามาดิ
ตลาดนะ
Last player standing.
โอ้อะไร
เฮ้ย เจ็บยังอ่ะ
เอาปืนก่อน
สี่นัด
แฟดออกมาเนี่ย
ล็อกแล้ว
วิ่งมันไปสองนัดแล้วอะ
โอ้โห
โอ้ เมื่อกี้มันจะยิงวิชั่นใช่ไหมวะที่ยิงที่มันยิงโดนเราเนี่ย
วาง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 
ใช่
แอป
เราไป
นี่
เก่งจังวะ
โดนเฟิร์ส
สกาย นี่สกายเหรอ โอ้ยสแกนว่าว กูดสแกนไป เฮียสกายโดนกูดวงดีบ้างกูตีใส่แม่งเลยเฮียสกายมาจากฝั่งไหนวะ
โดนหมากัด เฮ้ยตุ๋ยปะวะ
เน็ตเน็ตตุยตุยตุย ตายแล้วนะ
อ้าวตายแล้วเหรอ
I'm low.
สีเขียวไหมเนี่ยระวังบีรอซีรองนะ
เอ
โดน
ถ้าอยู่ในวงไอบอทอะ
อยู่ในสโมกเนี่ย
เอา
One enemy remaining.
เอามาดิ
Backside, backside.
Flawless.
Nice.
เฮียดวงดีเหรอดวงดีไงรู้เหรอ
เราว่าเอเคลียร์
ระวังขวา
ถ้ามันมันวิ่งกันมา
ไปยัง
สแกนเข้าสโมกปะเนี่ย
ไปหลังเข้าแปงแปง
สกายสุ่มเข้าหัวกุ้ย
ระวังช็อตด้วยแชร์ช็อตแชร์ช็อต
เฮ้ยดูช้อนให้หน่อยดิ
เพื่อนดูอยู่เจ็ดดูอยู่
เออ
One enemy remaining.
เฮ้ย
วาร์ปกลับแล้ววาร์ปกลับแล้ว
ไปอยู่ซีทีว่ะ
วันแท็บวันแท็บ
เออ
เฮ้ย
เออครับเพื่อนในการ ทำอะไร นี่นะ
C.
เอา
ไป
เอา
สกายสกาย
เฮ้ยเฮ้ยเอาตีเลยเอาตีเลย
แคร์ฟอร์มเอเลยเพื่อน
One C T.
ดูแล
Placing swarm grenade. Placing sentry.
เจอเจ็ดยัง
อย่าง
เนี่ยเจ็ด ดูกันเรา
One enemy remaining.
Nice.
ไป
โอ้
เอาเมอร์
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะวันแท็บกูอย่างเดียวเลยเฮ้ย กลับกันกูเกือบตาย
เอาอะไรเจ็ด ทำตรงยังวะ ทำตรงจะคัดเนี่ยเนี่ยปล่อยให้เพื่อนตายหมด ระวังซ้ายนะ เจเลใส่
โอ้มันมีสี่หายแล้ว โอ้เลสตามไปด้านบนเลยเหรอ
เฮ้ย
City city.
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมนะ
เอาเป็ด
ไม่ใช่เรา
ไม่ได้ไม่ได้วางปิดไม่ได้วางเปิดเนี่ย
อุ้ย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 เอา
อุ้ย
วางปูแล้วปูแล้ว อุ้ยมีมุม
เอาเฮ้ย
จะทันไหม จ้ะ ยังยังยัง
โอ้โหเหี้ย
โอ้ยมันโดนหลบเนี่ยยิงไม่ทัน
กลับไปเลยกลับไปเลย
เออสกายกระดับ เวทเวทมาดีกว่า
ไม่มีว่ะ
มันไม่เตะ เวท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 อะไรมาโดน
เฮ้ย โดนมืด
เฮ้ย back site
สวย
โคตรเดือด
สวย
ไม่ได้ใช้ตี
เฮ้ยสี่สี่ พี่ชันเตรียมกดระเบิดให้หน่อย
กดระเบิดแล้ว
ระเบิดเร็ว
กดแล้วเพื่อน
ยังยังยัง เหี้ยแดดเข้ายังวะ น่าจะยัง
เรารอสแกนอยู่นะ
โอ้
เอาเป็ด
ยไม่น่ากระโดดดูเลยว่ะ แม่งเดินมาพอดีเลย โอ้ย
Bacala, bacala.
อุ้ย
อุ้ยสวย
มันบอกสองเหรอ อุ้ย
Side B, side B, inside.
อะไรอะ
อุ้ย
One enemy remaining.
เอามาดิ ยังไม่เอาไหลนี่หว่า
ซ้ายซ้ายหน้าบีเพื่อนหน้าบีหน้าบีหน้าบี
สวย
อะไร
เฮียไอเฮียเลน่ามีเกาะคิดว่าทำแน่มึงพูด
มี
เฮ้ย
หายละเพื่อนไป
โอ้ยเดี๋ยวมันทำ
ตะวันแถบไว้ได้เลยเหรอวะ
สองตัว
เอาเฮ้ย
Spike down mid.
โอ้ยมันเยอะไป
ชิบหายละ
ไอโอเมนแบบไม่มี
นี่มันตะวันแถบเลย
ไอโอเมนมันไม่มีเฮ้ย มันมีเดี๋ยว
ไอเนสยังชิวอยู่
อุ้ย เธอเป็นตัวมันอยู่เป็นแรงกัน
อุ้ย โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ใน โอ้
What the fuck เจอเจอโอเมนยิงแซงดิ เอหรือเปล่าตรงไหนคุณสมมติให้
มันยิงมันยิงหน้าบี เฮ้ยเฮีย
Inside B.
เดี๋ยวเข้าไปแล้ว
Link, link, link.
ไอ้ดันได้ปะพารานอย ยากพารานอยไม่โดน
เอาเดี๋ยว
สวยไป เฮ้ย
กระลับก็
Eh, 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 eh.
เขาไม่กลับไปแล้วกาลาด
เดี๋ยวเราว่า
Eh, in.
หน้าบีเฮ้ยวางเอ
มันวิ่งไปแล้ว
Spike planted.
ไอ้พีจีวิ่งกลับไปแล้ว
โอเค
มันอยู่
One enemy remaining.
เอาออนตายหมด
เอาสวย
เอ๊ะ เอาปะ
ไหน เอาเฮ้ยส่งเลยไม่มี
ดีดี ดีดี ดี เอ้ยพี่ชาติเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าเดี๋ยวกูมีพลาน้อย
โอเค
รอรอสมอง
Spike planted.
แต่แต่
ไอ้
วันเฮล
ซ้ายขวาเลยเฟส
Last player standing.
โอ้โห
เอาเป็ดโอ้เป็นยิงอะไรอ่ะ เป็ด
โอ้โห
เอามาเอาไปเดี๋ยวส่งไป
แทบ
หมานะหมากระดาษ
รอบอทรอแท็ก
Ah, turn down.
รอบอทผ่าน
จากไหนมาเฟิร์ส โดนจากไหนอะ
โอ้เราแหลกมากเลยว่ะเรา เป็นร้อยเลย
I've got your trail.
ชิบหาย
โอ้ชิบหายละ
แม่นซะด้วยเลยนะ เสือมาแม่นตาย
อ๋อเฟิร์สไม่มาด้วยกันนะ
สแกนก่อน เลน่าหายอยู่เฟส
Spike planted.
เลน่าอยู่อยู่เฮเว่น
นี่ขึ้นไปด้านบนตอนไหนวะ
โอ้โห
เอาเปิด
อุตส่าห์บอกแล้วยังยังงงอยู่อีกเหรอว่ามันขึ้นไป
เอายิงอยู่ยิงไม่ทัน
Everyone.
มันเริ่ม comeback มันเริ่ม comeback
Alarm bot out. Placing swarm grenade. What's this?
เอ้ยมันดีวะ
ตอนนี้เราฟังเสียงไม่รู้เรื่องแล้ว
Found them. Kill the swarm grenade out.
เอาเฟิร์ส ทิ้งบีเลยเหรอ
ไอเลน่าชอบตุ๋ย จะเดินกลับไป
อุ้ยเล็กเกือบตาย
มันมามันมันมาล่อเพื่อน
เออ เอาเฟส
ระวังกาละ
เอ้าเลน่าทำอะไรเลน่ามาทำอะไร
Multiple enemies. Ugh.
โอ้ยเพียบเลย ไอเลน่าเอาเลน่าตายแล้ว
Placing
เออวันช็อต
สวย
Spike down A. One enemy remaining.
โอ้ยโดนแฟดว่ะ
โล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  nice เอ้ยแฟด ตลาด
เฮ้ยเสียงหน้าบีว่ะ ใช่วะ
บีบี
Found them. Bomb grenade out.
ออกมาดิ
มาดิเอาอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Placing swarm grenade. Bomb grenade out.
สกายลง
โอ้ยกูอีกแล้ว
จะละ
สามตัว
กายโลนะไปยิงหัวมันดิ
เอาเปิด
Spike planted.
เจส เจสเจส
Last player standing.
โอ้โนฟ้าเจส
แปดโอ้ย
ตายตรงไหนล่ะ
ไอ้เจ๊มันจะพุ่งใส่ เราแล้วเนี่ย
Get out of my way!
มันหลบหลังเลย
มันอยู่ไหน
Alarm bot down. Bomb grenade out.
อยู่หน้าบี ไปพุ่งพุ่งไปหน้ากระดาษ
ว่ามันแดนมาก็หลาด
โอ้ยหน้าซีเข้าหัวชิบหายแล้ว
สกายฮาร์ดไอซี
I've got your trail.
โอ้โห
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
Spike planted. Last player standing.
เอ้า
โอ้
อ๋อ
โอ้
Attackers win.
เมื่อกี้อะไรวะหน้าหน้าหน้ากระดาษทำอะไรกันวะเอ้ยหน้าบีกันทำอะไรกัน